ตอนผ่าตั้งหอดสะดือเลย
สวัสดีครับ
ชั่วโมงถึงหอดสะดือเลย
วันนี้เราจะมาติดตั้ง
แล้วแต่
เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
คนเห็นมันตั้ง
รุ่นนี้ครับ WS-34
เวลาจะไปพาจะเฮ็ดมันแบบใด
3,500 วัตต์นะครับ
จะพาไปได้พาบูพาขวางพาตั้ง
รุ่นนี้มี
ผ่าขวางน้อยหนึ่งนี่ซ้ำเงาทำวัด
การช็อตนะครับ
แผล
พาแบบสิบะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือตัด
แล้วเอาลูก
บัดย่ามจะ
safety นะครับนี่ safety
บัดย่ามจะไปพา จะไปพาแบบสี่กัน
นี่ safety ตัวหนึ่งนะครับ
จะพามันตั้ง
เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็พาตามแผลเห็ดมัน
line in นะครับ ไฟเข้านะครับ L N นะครับ
เป็นแผลเดิม
ตามนี้ตัวนี้ก็เป็นท่อน้ำเข้า
การผ่าแค่ข้างเดียว
ตัวนี้ก็เป็นหม้อต้ม
แค่ข้างเดียว
ตัวนี้ก็เป็นที่ปรับนะครับ ปรับ volume นะครับ
อันนี้ตัดมดลูกตัดมดลูกขวางเลย
ตัวนี้มีรุ่นที่ safety ด้วยนะครับ กันดูดนะครับตัวนี้
ยังไงตั้ง
เราก็จะเสริมตัวนี้ด้วย กันดูดตัวนี้ด้วยนะครับ 2ตัวเลยนะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ
เนาะมันติดเข้าไปมันเป็นไร
ตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ช่างมาตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ช่างพิเศษ
โอ้ย
ช่างตั้งมาพิเศษ ทำ เครื่องทำน้ำอุ่น ร้อนก็ร้อน ในห้องน้ำ คือร้อนคือยัง หมวกก็บ่ถอด จักว่ามันร้อนบ่ ทำน้ำอุ่น ช่างมาแต่ไกลอยู่ เครื่องทำน้ำอุ่นให้ ช่างก็ยากยาก อยู่บ้านก็ยากมาพี้ก็ยาก แต่งาน ช่าง
พิเศษ
ก่อนพิเศษ
คอนพิเศษ
เอาคือติดบ่เที่ยงกันคือเฮ็ดจั่งซี้บ่
หูมันบ่ตรงกัน
แล้วเธอไม่เรียนกันเหรอ
เขาจะเฮา ตายเขามาในเฮือนบ่ติดเนาะ
ท้าย
เออ
โอ้ยใครตัวเขาบ่ตายย้อนบักหอย
โอ้เออแปลก
กินเขามาในเฮือน
ต่อสายไว้ก่อนจังไง
ก็เลือดเฮาบ่แข็งแรงก็ผิดไปเบิดเนาะ
เหรอ
อิหยังก็ผิด
เอาก็บ่ฮู้แหล้วเราเคยอยู่เทื่อหนึ่ง
คันบ่มีพยาบาลสิได้เลี้ยงลูก
อืม
แต่ว่าซุมื้อมียาดีแล้ว
อ๋อ
ม
กินยาหียังล่ะ
ยาดีแล้วยาพิษกระบวนเดินเพิ่นไว้ต้มแล้วคือจั่งบ่ค่อยผิดเด้บัดเฮามียาดีแล้ว
ยาพิษใด อ๋อ
แต่กี้เฮ็ดแนวใดน้อพยาบาลแฮ่งฉีดยาบ่ได้แต่กี้ไปหาเลาใหญ่จนลูกใหญ่ยังไปคือเก่าอยู่
อืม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  อืม เอายาหยังมายาหน้าต้มบ่
ยาต้มไปพ้อเขาตุกงัวเขาตุกไปไร่
อืม
ไปเอาไม้อยู่ไร่จั่งใดจั่งไปเว้าว่า
อ่า อืม
ยาพิษอิหยังนั่นเพิ่นเว้าน้ำกก
อ่าอ่า
แนวเพิ่นเอิ้นบ่คือเราเนาะคนโคราชเนาะ
อ่า
ทมไพรเพิ่นว่ากกทมไพรเพิ่นว่าเฮ้อก็มานั่งคิดอยู่
มันคือกบต้มไผ่
เออกกทมไพรมันจักอิหยังเนาะกกทมไพรบัดเจ้าของเลยว่าหรือกกทมบ่
เออ
เขาเอาหมากมัน
เอาพวกทมพายล่ะบ้านเราก็เอิ้นทมพายคือกันตั่ว
บ่เขาเอาหมากมันมาต้มเพิ่นว่า
บอก อ๋อ
ข้อยเอาแต่ใบมันต้มโอ้ยบักตุนเอ้ยดีหลาย
เหรอ
แต่ว่าโคตรขมเลย
ขมแห้ง
บ่แม่นขมเลยมันโคตรเลย
เหรอ มากินขนมจีนบอกว่าได้ขนมจีนเป็นของที่ฉันชอบฉันมันผิดขนมจีนมันยังไงบ่แม่นดอกบ่เกี่ยวของหมักของดองมันไม่เกี่ยวกันนะก็เลยว่า
ช่างกำลัง
ลุงตั้งลำไหม
ต่อสายไฟ
เครื่องน้ำอุ่น
ของหมักเลยยังกินตำส้มโลดถามหาขนมจีนโลดเนาะ
ต่อสายไฟ เดินสายไฟไว้
กินนั่นกินนี่นั่งกินเป็นกิโลบัดนี้ ผิดบ่บัดนี้บ่ผิด มื้อนั้นจักผิดอีหยังเด้อบัดนี้ก็เลยว่า ก็บ่ฮู้สาเหตุมีอยู่เทื่อเดียว ช่วงไอ้ฝนน้อยๆนั่นล่ะ
สายไฟไว้
ก็เลยเออ สิไปหาผิดหมอเด้อกินยืนก็นั่ง
โอเค
โอเค
เลย
กันน็อต
ตัดไฟ เฮ็ดต่อไฟน้ำอุ่น
<laughs> เอาออกไปปุ่น
สาม ได้แล้วบ่
นั่นนะแค่นี้ก็
ขอบมันสิเป็นหยังใส่ขอบมันเลยน่ะ มันจั่งหาบ่ยากมันอยู่มุมของเราตอนสิเป็นหยัง
อืม เห็นบ่
เห็น
เอามุมนี่ล่ะมันจังตอกง่าย
เออเอามุมมันตอกง่ายนั่นล่ะไปเฮ็ดหยังหม้องมันเฮ็ดยาก ตัวมันสิลงได้
แล้วต้องต่อสายก่อน
มันไปไต่อยู่บ่
บ่ถึงเอาหันเลยต่อสายมาอีก เอาว่างก่อน แล้วเพิ่งมันเดี๋ยวเพิ่ง
ปิดอ่ะ
ได้ส่งก็ได้
เลี้ยวซะตัวนี้สี่ห้า
สายก็ถึง
ต่อสายดิน บ่สายดินเฮ็ดแนวนี่บ่สายดิน
อืม
เขียนไปสุดบ่นี่ หันตัว
ตอกสุดเลย
จำริบเลย
ยิบเดินสายไฟ
เก็บสายไฟให้เรียบร้อย
ต่อเขายากเลย ฮะ
ตอกยากตอกกันมันเครื่องมาเดียวก็ได้ตัวทั้งทุ่มสาม ไม่ไผหม่อนไว้หัน เก็บสายไฟบอกน้ำในเรื่องสาย
ต่อว่าเขา แข็งเถอะ
ว่าผมเมื่อจะวางนะ
เฮ้ยต่อว่าเขา
ตอกไม้ทั้งเทิง ตอกเส้นไม้คนมันแข็งแห้ง ตอกก็ได้ ตอกเส้นไม้ก็พอตัว
ปูนเก่ามันแข็ง
แข็งแรงแห้ง แข็งแรงมาก พ่อเนี่ย
ซ้ำนี่ก็อยู่ตัว
ตอกม้วนนี่เลย มันตอกบ่ได้แม่ว่าบ่ต้องตอกดอกม้วนนี่
เนี่ยโอ้ย
สร้างมันถอด มันตอกยากกันมันบ่เข้านะ
มันเขาก็เขาไปเลย
นั่นเห็นบ่มันเด่นออกเบิดบ่ต้องตอกมันดอก ออกบ่ได้
สิบ่ได้เพราะอันเลยบ่ ตัวมันตอกยากบ่ตอกง่าย
ต้องทายแล้วทายแล้วเนาะ ต่อห่างก็ได้
แต่ว่าเขาขายของเจ้าของเองเพิ่นขาย เออแต่ฝนน่ะขายของเจ้าของหนึ่งสองขาย ขาย
อืม
อืม
กลัวออก
คนที่เขาไลฟ์สดตลอด คนที่เขาไลฟ์สดตลอดพวกดารา ดาราไลฟ์สด คนก็ดูเยอะ คนก็เห็น ทำงานดาราดีไลฟ์สดใส่ลองไปไลฟ์สด คนมันไปใส่มันอยู่ที่ไหน คนบ่ใส่หลาย คนเบิ่ง
คือ เอาเฮ็ดสองอย่าง ไฟ
ตัวนี้ยังไง
เอาเบรกเกอร์อีกตัวหนึง เอาเพื่อเอาที่ใส่ตัวนี้ นี่ใส่นะ มีสองตัว
ตัวนู้นข้างนอก
เออตัวหนึ่งก็ ไว้ข้างนอกก็ได้ เอาตั้งหาก
เอาไว้เฮี้ยงกันบ่ได้บ่
ใช่กด ไว้นี่ก็ได้
เอา
เลยนะเครื่องมันก็ทำความเครื่องทำความเย็น
มันจอง่าย
เครื่องทำความ
ไว้นี่ก็ได้
เออแต่เนี่ยแหละเครื่องทำความเย็นละมันก็เสียบมันก็นั่นของมันละแต่ว่ามันมีวาล์วเลย มันก็เข้าเดียวมันก็ฮ้อนเลยล่ะอยู่บ้าน เออแต่เฮาเฮ็ดอันนั้นก่อนเปิดก่อน
เปิด
เห็นบ่ลูก
โอ้คือมันแท้
มันขีดบ่ออกเอาสอตั้งมาขีดก็ได้ตัวสอเขียวนั่น
แม่น
เอาสอเขียวมาเปิดมาเขียนสอเขียวอยู่ มันหลบนี่ตัว
อืม
มันเปิดอยู่ตลอดนี้เฮาก็กลัวอันตราย เฮาก็เลยเบิ่งความ
มันบ่อน
เบิ่งเครื่องทำน้ำอุ่นมันอยู่บ้าน
มันบ่กินเลยนะเห็นบ่เห็นอยู่
เออ
มันก็สิแต่เฮาสิใส่เฮาจังเสียปากแล้วเฮาเดียวก็ฮ้อนเลย แม่ ก็บอกแม่ว่าต้องถอดบ่อยก็ได้ปลั๊กเสียบไว้เลยแต่ว่าเวลาเราใส่เราต้องมาเปิด
ปลั๊กเสียบไปเลยใส่เบรกเกอร์
แม่ก็บอกว่าแม่กับปลั๊กใส่ไว้เลยแต่ยามเปิดใส่
บ่ต้องว่าถอดเสียบถอดเสียบ
แม่
ช่วยกันดันให้มันผ่าน 60,000 นาทีในสตรีม
น้ำได้กินแต่น้ำร้อน
อ๋อ แม่น้ำร้อนกินเอาพังบ่
ช่วยกันดันช่วยกันดัน
เรากินน้ำร้อนน้ำต้มสุก
บ่เป็นหยัง
ดัน ดัน ดัน
เรา เราก็ต้ม มัน
ช่วยกันดัน
น้ำ
60,000 นาทีในสตรีม
ต้ม น้ำ
มันผ่าน 60,000 นาทีในสตรีม
อืมเปลือง
ในโฆษณาสตรีม
แม่
ตลอดอะเฮือนมีหมด
แม่ อืม อืม
แอร์ก็พังอยู่เด้หลายกว่าแอร์เด้นั่น
เออ
นี่บักนี้กินไฟหลายกว่าแอร์พุ่นเด้นี่
กินไฟแล้วมัน
แต่ว่าข้อยปิดอาบแต่ยามหนาวซื่อ แต่ว่ายามหนาวเราบ่ใช้แอร์บ่เราก็ประหยัดตัวนี้ลงแม่นบ่เราก็ไปใช้เครื่องอุ่นแทนจั่งซี้นะ
แม่ ใช่ ใช่
บักห่านี่กินหลายกว่าแอร์พุ่นเดะนั่น
เออ
บักเครื่องทำน้ำอุ่นนั่นไผว่ามันธรรมดา
เวลาเปิดมันปุ๊บมันก็ใช้ไฟแรงๆ
ข้อยอาศัยว่า
เหมือนกระทะไฟฟ้านั่นแหละเห็นไหม
แม่น
เออ
เราอาศัยว่าช่วงนี้เราก็
อืม
แอร์แม่นบ่มาช่วงหน้าหนาวไผไปใช้แอร์หนาวกะด้อเราใช้เครื่องทำน้ำอุ่นแทนนั่นล่ะมันก็สิสลับกันนั่นล่ะ
เออ เออเออ แม่นซับกัน
แม่นเราก็ต้องใช้สลับกันบ่ใช้ว่าค่าไฟก็ส่ำเก่า
แอร์ก็ใช้ฤดูร้อนน้ำอุ่นก็ใช้ฤดูหนาว มันก็สลับกัน
แอร์ก็ยังประหยัดเนาะเปิดแบบประหยัดเดะนี่กะว่าเปิดประมาณจักเดือนหก
ตั้งเบรกเกอร์
อืมเคยคือบ่ถึง
เราก็เปิดพัดลมเด้
เออ
บ่ได้เปิดฮอดแจ้งฮอดหยังเดะบ่ไหวเดะนี่ค่าไฟ
ใช่ ต้องเปิดไปเลย
เดือนห้าเคยเปิด เคยมา เดือนฟ้าใสมาอยู่กลางเว็น
ไม่บ่ถึงบ่
มันอยู่ในห้องนี้
บ่อยู่พู้น
แต่ว่าอยู่ในห้องแอร์
บ่แอร์บ่ให้ประหยัดเดะบ่แม่นแอร์ถ้าเราใช้ไปแบบถ้าบ่ประหยัดจั่งซี้ค่าไฟแพงแรง
อ๋อ
โอ้ยตก
เราต้องใช้
เอาเสียเดือนแรกเธอฉันติดวันที่8 เมษาแล้วอันบิลค่าไฟมันมา ประมาณกลางกลางเดือนพฤษภาใช่ไหมมันจะเป็นค่าไฟของเดือนเมษาที่เราใช้ไป
คือคาแล้วบ่
เออ
เนาะเราติดเดือนเมษา
โอ้ย
แล้วเราบ่งัว
มันมาเป็นเดือน
โอ้ยเขากินเดี๋ยว
เขากินเพราะแห้ง
น้ำ ตัวไป3 โมงเขาเฮ็ด
สามตัว
เออ3 โมง
3,400จ้ะ
ว่าแล้ว
3 โมงกว่า
ข้อยยังคิดว่าข้อยบ่ใช้แอร์ประหยัดบัดนี้ก็เพิ่นมาจ่ายค่าไฟ
2 โมง 3 โมงต้น
เออ 3,400ทีนี้เบาลงเธอ
แค่
ที่3 โมง
คือมันไม่ร้อนแล้วเนาะก็ใช้แต่ห้องอนอก
บ่เจ้าต้องบอกเด็กน้อยว่าจั่งซี้
คนไม่ใช้เราไม่ใช้ อืมประหยัดในลูกประหยัดในเด้อ
ประหยัดนั่นหมายถึงว่าเวลาเปิดส่ำหนึ่งคือปิดไว้เปิดพัดลมต่อ
อืม อืม แม่ใช่บอกให้
โอ้โห
อย่าไปเปิดฮอดแจ้งเดะฮอดแจ้งแล้วคนเสียเงินสามโตเนาะ
ด้วย ใช่ ใช่ มันก็สิเปิดดูลองแม่มันก็เปิด6 โมงเปิด6 โมงจนประมาณสัก
ถึงบ่ล่ะ
จะคิดเบิ่งคันเปิดเต็มที่โตหนึ่งมันสิ
ถึง
4-5 ชั่วโมง
ถูกโตละสี่โตละ เดือนละ400เนาะเครื่องหนึ่ง
เออ
จะคิดเบิ่งที่สามเครื่องสิเท่าใด
เออสามเครื่องกับคุณกับไปติละ
เออ เดือนละ500กว่าเนาะเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง
เอ้ ยจะเป็นเรากาก
เอา
เดี๋ยวนี้
สามเครื่อง
ก็เลยว่าโอ๊ย
เป็นพันกว่าจักเครื่อง
ใจแม่น ใจแม่นลูกเฮาสบายคักเนาะตั้งเฮาเราบ่กล้าบ่มักเปิดใน
เปิดน้ำได้ไหมนี่
บ่
ก็ใส่คักใส่แน่ก็เลย
เฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่
ลูกยังใส่นี่คนลูกยังกำลังใส่อยู่นี่ค่าเสียเดือนละ1,200
น้ำเนี่ย
เปิดน้ำนี่ประปาน้ำได้นี่ล่ะน้ำประปานี่ล่ะ
ต้องประหยัดช่วยกัน
ไปปิดไฟไว้เพราะปิดอันไว้
เออถ้าหนูเปิดก็2,000 แม่ติ๋มก็เลยว่าถ้าเราเปิด
ปิดให้นี่
ฮะ
บ่ทันได้ใส่เลยล่ะ
เลยสามเครื่องเดือน
หมอบ่ทันได้ใส่ไฟอยู่
เดือนละพัน
เปิดได้อยู่บ่
เออ
แล้วไปปิดอันนั้นมันไว้เด้พุ่น
บ่ทันได้ใส่อยู่
เฮ็ดยามใด
เลย
ก็บ่ทันได้เฮ็ดเดี๋ยวบ่ทันได้ต่ออยู่
เลยตีแล้วว่าถ้าสาม
ไปเปิดใส่ที่โฮเทล
เปิดไม่
แต่เครื่องเดียวก็ยังเสียหลาย
ถ้าได้เฮ็ดอยู่
สามเครื่อง 3,000 เลยนะ
เออใส่น้ำก่อน
นี่นะมันเหลือ1,100นี่ไม่เปิดเด้อแม่จะปามปามเด้อเปิดแม่ก็ไม่เปิดเหมือนกัน มีแต่แม่เสียนี่ตังกว่านี่เขาปามปามเลยเราหยอกกัน
บ่ยาว
ช่วงนี้ก็บ่ค่อย
หยุดก่อนไปก่อน
ไฟก็ปกติ
หาน็อตไหม
เฮ็ดอยู่ตีนอันนี้
หาน็อตไหมบ่ยาว
ไม่ใช่คือค่า
น็อตใส่
ขอแต่เจ้ามีไฟ
บ่ไฟดอก
เขามาเขาว่าเจ้าคือมีไฟ
วันเสาร์ก็ไปแก้ปัญหาท่อน้ำ อยู่ห้องน้ำแม่เทไม่ลง อยู่เนี่ยเจ้าของบ้านนั่นแหละแม่มาเรียกแต่เช้า เป็นช่างซ่อมห้องน้ำแล้วหนึ่ง
ซ่อม ซ่อมทุกอย่าง
เพราะว่า แม่ให้ใครมาแก้ปัญหาก็ไม่มีใครทำได้สักคน ดูดว่าสั่น ดูดซ่วมแต่ละเทือแต่ละหน่อยๆว่า ดูดเทือละ150แต่150ดูดทุกเดือนมันใช่เหรอ แกบอกเป็นมานานหรือยังแม่เป็นมานานแล้ว แล้วไม่กล้ามาบอกเกรงใจเนาะพอมาวันนี้ก็บอกให้ฟัง ยายทวดก็ไปแก้ปัญหาไปเจาะ เพิ่นเฮ็ดอิหยังของเพิ่นดอกเฮาก็บ่ได้หยังไปเบิ่งเพิ่นเฮาซักผ้า บ่ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นเฮาซักผ้าแล้วทีนี้
ได้ผ่านแท้ละ
แม่น
โฆษณาสตรี
โอ้ยลงหลายแล้วมันบ่ได้ ผ่านต้นน่ะ
ผ่านโพดเป็นหยังสิบ่ผ่าน
ลงไปหลายอันแล้ว
ปานหมดแล้วเพิ่นว่าบางเช้าก็ได้บักหลายคลิปหนึง
เขาให้ลงมาจำกัดบ่
ลง
ลงไป
คลิปยาวสตรีมลงได้หลาย
ได้บักหลายหนึ่งปฏิ
มันได้อันหลายตัว
ได้บักหลาย
เฮาเฮ็ดเป็นภาพอันนี้ไว้มันยามเขาก็จังไปภาพมันบ่เขาเจ้าภาพก็ยังมันเป็นตาฟังเลยเฮาเฮ็ดเป็นภาพแล้วเฮาปิดเสียงไว้เบิดแม่นบ่
สตรีม
แม่น
บัดฮอดยามเฮาจังไปนั่งพากย์นะไปนั่งพากย์เอานะ
ได้
จะเห็นเขาบอกว่าเนาะมันก็ไปฟังเนาะ
แม่น ใช่ก็เอาเสียงไปใส่เสียงทีหลัง
แม่น
ทั้งนี้ก็ตอกได้
เฮาเฮ็ดเป็นภาพอันนี้ไว้
อืม
แม่น
เอาทั้งขางมันก็ตอกบ่ได้
เก็บภาพไว้แล้วเราจะเอาไปเสียงใส่ทีหลัง
ไปนั่งบรรยายไปทีละอย่างอะนะ
แม่น
มันก็เป็นตาฟังอยู่เห็นเจ้าเฮ็ด
แม่น เฮ็ดได้หลายแบบ
กินเขาแรกอย่างเงี้ยเราบอกบรรลุไปแล้วนี่แล้วจังผักนะเข้าใจปะ
อืมอืม
แบบเราทายไว้ซื่อบ่
อืม
แต่เราบ่ผากเด้
ไปมาอันนี้ทีหลัง
เราผากผาก
อืม
เอาคีบมาเอา
คีมอยู่ไสล่ะ
ครีมไป
นั่น
คีมอยู่หั่นล่ะ
ครีมหน่อย อืม
ได้สร้างดีเถอะนะ ไปหาสร้าง
เออมันว่ามันเป็น
อันนี้มันดีบ่เป่านี่เขาจังคอยซื้อหัวมันเปลี่ยนเอาบ่ของซากมันดีบ่
เออ
ถ้าเป็นของซาก
ก็ใส่ไปก่อน
อืมใส่ไปก่อน
มันคือบ่แบบใหญ่ๆมันคือแบบจอ
พังค่อยเปลี่ยน
เนาะ
แต่มันเอาลงก่อนแต่
นี่แม่ตาสายอันนี้นี่ข่อยยังต่อเองนะนี่เป่านี่ ต่อว่าจะสิบคะแนนในตอนนี้ข่อยยังบ่ต่อ
บางหนึ่งเพิ่นบอกว่าสามีเพิ่นเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
เรือนสร้างไฟที่ดอก
มักลุย
อ้าวเขาบอกว่า
ถ้านี่หมุนออกมันก็เข้าแล้วเนาะ
ๆมักลุยๆเนาะ ป้าน่ะมันบ่มักแบบนี้ มันมักแต่รถ
นะ
มันถอดออกหมดมื้อนั้นเหลือแต่ล้อข้างหลัง
ขนาด เจษฎานี่
มึงคือแย่บ่ลงดอก
เขาบ่เคยเห็นมันซ่อมรถ
เออ
มันฮ้อน
หายใจได้บ่ คือจะมีดอกของเขา
สร้าง ก็สร้างก็สร้าง แต่ถ้าเป็นสร้างบ่ได้อยู่พ่อ มาเป็นช่างไม่ได้อยู่ได้เซาเลย
หมดไปกับเฮ็ดหัวหลายแห่งอีเด้
หมดแล้ว
หลายได้เฮ็ดแล้วมันบ่แล้วได้ใส่
แต่ว่า
บอกฝากไปเกี่ยวงามนี่
แต่ว่ามันก็บ่ได้ขี้ลายแต่มันเธอบ่เอาให้ผม
ต้นนี้ยังไง
เอาไปเอาใจเออไปเอาอะไร
อยู่ทางมาคนเดียว
เฮียแตกเฮียแตนเลย
อยู่ทางมาถ้ามันคำบอนคนเดียว
หอน
หมองเขาตีอั่นโค้งทางเสียพุ่น
เป็นห่วงนา
อ๋อ
บ่แล้ว
ก็ขึ้นแต่ละปี
มันออกเลย
เธอต้องเธอหูจะแก้ปัญหาเธอต้องใส่ไว้ ผลพลอยได้คือแม่ก็จะได้นั่งด้วยได้
ข่อยพาแล้วมันนั่งอันนั้นบ่ได้นั่งเดี๋ยวนี้ยังนั่งบ่ได้มันนั่ง
อืม ถึงเธอไม่ใส่ตอนนี้เธอก็ต้องใส่อยู่ดีแล้วห้องเขาเราก็เริ่ม เป็นแรอะไร
แม่เราบอกว่าเห็นเราใส่
40 นี่ เออ40มันก็เริ่มบ่อยากนั่งโถส้วมแบบนี้เลยบ่อยากนั่งเลย
แต่ว่ามันเปลี่ยนใส่อยู่พอดีที่สุด
อืม เข้า
เสียบตัวนั้นเข้าได้บ่เนี่ย
ห้องน้ำเข้ากันได้แค่เข้าห้องน้ำแบบนี้
อืม
แม่นอยู่นี่
โถแบบนี้กับโถแบบเก่านี่
จอเข้าไปเลย
อ๋อ
มันเบิดกาวมันเบิดยางแล้ว
มันลงแต่ไป 50 นาทีมันลุกไม่ขึ้น
นอดอยู่ใส่ไหน
อืม
เบิดกาวเบิดยางแล้ว
อืม
ต้องเฝ้านั่งเฝ้าลูก ไงมันก็ลุกบ่ขึ้น
อันนี้มีบ่ล่ะ
หลายก็เริ่ม ของว่าเขาเบิ่งดีอะ
น็อตแล้วปิดได้นะครับ
ดึงทั้งรุมมันบ่
ปั๊มให้แม่ว่ะ ข้างมาสั่น ใส่น้ำบ่มาอาบน้ำ
อ๋อ มันต้อง ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
อืม เออ มันยากเหรอดึงคนนี้บ่
ตัวนี้ปุ่ม test
ผมเทศ
ปุ่ม test
เทศหมายความว่าไง
test ป้องกันไฟดูด ว่ามันตัดบ่
อืม
ไฟหัวนะไฟรั่ว
อืม
โอเคเอา ไขควง
ซื้อมาตอนหลังสองเครื่อง
เสร็จเรียบร้อย ต่อ วาล์วน้ำนี่ต่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพันเทปกาว ตัวนี้ก็ต่อตรงนี้ได้เลย ตัวนี้ก็น้ำเข้า
ได้บ่ดอกคือหมุนบ่เขา
น้ำออกก่อน น้ำเข้าน้ำออก โอเคเหลือน้ำเข้าตรงนี้เดี๋ยวจะมาต่อตรงนี้อีกพอก่อน
ต่อว่าวอีก
นี้นะครับก็ทำการติดตั้งระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผ่าน ตัวนี้ safety นะครับตัวนี้มีระบบป้องกันไฟรั่วนะครับ ทดสอบระบบตัวนี้นะครับ ไฟขึ้นก็จะกดตัวนี้มันจะทิปนะครับถ้าไฟรั่วนะ ต่อปลั๊กให้ใหม่นะครับทีนี้มาดูในห้องน้ำครับ
ไม่ได้ทำแล้วไม่ได้ทำนึกว่า
ห้องน้ำ อ้าว อ๋อเปิดผิดนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินแบบง่ายๆนะครับตัวนี้ ระบบทำงานเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ต่อท่อให้ใหม่นะครับโดยใช้เชือกฟางครับมัดเพื่อให้มันไม่หลุดนะครับ
ขายเสือฟาง
แบบประหยัดนะทำแบบประหยัด ใช้งานได้ตามวัสดุที่มีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวาล์วน้ำ ไปยัง เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็แบบไม่ใช้น้ำอุ่นก็ใช้ตัวนี้ครับ ไม่ต้องผ่านน้ำอุ่นสำหรับ คนที่ไม่ต้องการผ่านน้ำอุ่นนะ ก็ใช้งานได้ครับ ส่วนตัวนี้เป็นฝักบัว เครื่องทำน้ำอุ่นครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ครับมาติดตั้งให้น้องสาวครับเครื่องทำน้ำอุ่น นะ เราต่อระบบสายดินอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายดินลงไปนะครับ แท่งกาว ก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม